แรงมากรหัส 440i นะครับก็จะเป็นตัวการดีไซน์แนวนอนตรงนี้นะครับ ตัวกรอบตรงนี้เป็น Gloss Black แล้วก็ BMW Laser Light แล้วที่ยาง 22540 R19 นะครับโคตรเท่เลย ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น LED Light Guide แบบนี้ belt เขาจะมีเป็น Tri-Color M440i ผมมองว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจะขายดีพวงมาลัยนี่เป็นเอกลักษณ์ BM นะฮะ โคตรดีเลยเห็นปะเนี่ย นี่กดบีบตรงนี้นะเหยียบเบรกบีบนี้กดลง BMW M440i 387 ม้า แรงบิด 500 นิวตัน อาจจะไม่ถึงขั้นแบบ M4 แต่ผมมองว่าก็น้องๆแล้ววะ นี่ผู้ชม มาโชว์ตัวที่งานมอเตอร์โชว์เรียบร้อยแล้ว นี่คุณดูคุณดู มาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดตัวนะ เพราะว่าเขาน่าจะเปิดตัวประมาณไตรมาส 2 ของปีนี้นะครับ แล้วก็ราคาคาดการณ์เนี่ยน่าจะประมาณ5ล้าน3ถึง5ล้าน5นะครับ รอราคาอีกทีหนึ่งแต่บอกเลยว่าซีรีส์ 4 ตัวถัง 2 ประตูที่เป็น 40i เนี่ยนะครับ มาแล้วนะครับ น่าจะอีกไม่นานเดี๋ยวน่าจะได้ชมรีวิวจาก Cokey P แบบเต็มๆ ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Cokey P ผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ BMW นะครับ แล้วก็อยู่ภายในงานมอเตอร์โชว์เนาะ ซีรีส์นะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมมาก ๆ เลยคือคันนี้ นี่นะฮะ X4M นะแต่อีกรุ่นหนึ่งที่เขาเพิ่งจะเปิดตัวเนี่ยยังไม่ได้เป็นทางการนะ คือเอามาโชว์ในไทยเนี่ยนะครับก็คือตัว 440i นะครับตัวถังที่เป็นแบบ 2 ประตูแบบนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่าเรื่องของการดีไซน์เรื่องของอะไรต่างๆ ผมว่าเป็นรถที่สปอร์ตพอสมควรเลยนะครับ คืออาจจะเป็นน้อง M4 ก่อนหน้านี้เราเคยเอา M340i มารีวิวชมกันแล้ว ครั้งนี้เป็น M440i เป็นตัวถัง 2 ประตูนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน 6 สูบแถวเรียง 387 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะครับ ราคาคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณ5ล้าน3ถึง5ล้าน5นะครับ ก็เดี๋ยวรอเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งในช่วงไตรมาส 2 ของปีนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมรอบคันกันว่าคันนี้น่าสนใจขนาดไหน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้ซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เขาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วไปดูรายละเอียดกัน
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริงอย่าหยิบผิด
และ
Eco Blue สุดยอดนวัตกรรมฟิล์มเซรามิกกรองลดความร้อนสูงสุด ให้คุณมั่นใจว่าเย็นทันทีที่ติดตั้ง ฟิล์มกรองแสง Eco Blue เพื่อชีวิตที่เย็นกว่า
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูpreview รอบคัน BMW M440i Coupe คันนี้กันเลยครับ นี่นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่านะฮะในอนาคตเนี่ยน่าเก็บมากๆ เพราะเขาเป็นตัวถังนะครับซีรีส์4นะแบบคูเป้แล้วก็เป็นรหัสตัวถัง M440i xDrive นะครับคือแรงมากรหัส 440i นะครับ 387 แรงม้า0ถึง100ในคันเนี้ย 4.5 วินาทีนะครับ แต่ราคาเขายังไม่เปิดคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวพร้อมราคาเนี่ยในช่วงของไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะ 65 นี้แต่ตอนนี้ยังไม่เปิด แต่คาดการณ์ว่าราคาเขาน่าจะอยู่ประมาณ5ล้าน3ถึง5ล้าน5นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมคันจริงกันดีกว่านะครับว่าคันนี้เป็นอย่างไร M440i xDrive นะครับ หลักการดีไซน์เบื้องต้นก็คือจะเน้นการตกแต่งที่เป็นแบบสี gloss black ทั้งลายล้อนะครับแล้วก็เรื่องของฝาครอบกระจกมองข้างที่เป็นเอกลักษณ์ของรถที่เป็นซีรีส์แรงของ BMW นะครับก็รวมไปถึงกระจังหน้าต่างๆ คุณอาจจะจำได้ที่ผมเคยเอารถยนต์นะครับ M340i มานะครับอันนี้สไตล์เดียวกัน แต่นี่เป็น M440i เป็นตัวถังแบบคูเป้นั่นเองนะ387 แรงม้านะครับเครื่องเบนซิน 6 สูบแถวเรียง 3.0 ลิตรเนาะ500 นิวตันนะครับเป็นเครื่องเดียวกันนั่นแหละโอเคเรามาดูในส่วนของดีไซน์ภายนอกก่อนละกันนี่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น BMW นะครับซีรีส์ 4 ที่เป็นแบบคูเป้นะฮะด้านหน้าเนี่ยหลายคนเคยล้อเขาไว้นะครับว่ากระจังหน้าเนี่ยโอ้โหทำไมยาวขนาดนี้ แต่พอดูไปดูมาคุณผู้ชมคิดเห็นเหมือนกันไหมนะผมรู้สึกว่าเอ้ยดูไปดูมามันก็สวย นะครับและผนวกกับการที่เขาเป็นซีรีส์ M440i นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบด้านๆแบบนี้ เรามาเริ่มที่กระจังหน้าก่อนดีกว่าเนี่ยตรงนี้จะเป็นด้านๆนะจะรู้สึกถึงอารมณ์เหมือน M340i ไหมไม่ว่าจะเป็นตัวการดีไซน์แนวนอนตรงนี้นะครับตัวกรอบตรงนี้ที่เป็น gloss black แล้วก็ Air Intake ตรงนี้เวลาสตาร์ทรถเขาจะเปิดตอนนี้มันปิดอยู่ นะครับตรงนี้จะเป็นสีด้านทั้งหมด นะครับเป็นกรอบเลยเป็นสีด้านนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้มีกล้องมองรอบคัน360องศานะครับโลโก้ BMW นะครับแล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเรามาดูกันนี่ ไม่ต้องสงสัยนะครับ Daytime Running Light แบบนี้แล้วก็ไฟหน้าเขาเป็น BMW Laser Light หมายความว่าการส่องสว่างไกลกว่าโปรเจคเตอร์ไกลกว่า LED ปกติ นะครับเขาบอกว่า ส่องไกลคร่าวๆนะครับประมาณ 600 เมตรเลยโคตรไกลนะครับแล้วก็ภายในโคมตรงนี้detail นะฮะจะเป็นแบบเหมือนเป็นโลหะนะฮะแต่เป็นแบบปัดด้านๆนิดนึงนะครับแล้วก็ Daytime Running Light เนี่ยเป็น 2 ขอบแบบนี้ ความเป็น laser light คุณผู้ชมขอบด้านล่างจะมีสีน้ำเงินสีม่วงนะครับแล้วก็สังเกตไหมด้านข้างตรงนี้มี cornering light หมายความว่าเวลาเราหมุนพวงมาลัยไฟสองด้านข้างติดออกมาเช่นเดียวกันนะครับและสีตัวถังนี้ผมว่าสวยนะ โอเคนะครับถัดลงมาด้านล่างอันนี้เป็นสีด้านเหมือนกันนะครับเป็น Air Intake ด้านข้างตรงนี้นะกรอบมาเป็นสี gloss black นี่ Air Intake ทั้งหมด นะครับช่องดักอากาศเนาะรวมไปถึงด้านล่างตรงนี้ โอเค นี่คือด้านหน้าตรงของ M440i xDrive ก็น่าเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์4นะครับตัว 2 ประตูแหละแต่แค่ตัวกระจังหน้าเป็นลักษณะแบบ 440i อะนะฮะไฟหน้าเป็น LED laser นะฮะแล้วก็ตัวเส้นสายของฝากระโปรงดูนี่ นี่ฝากระโปรงนะครับก็จะเป็นยาวอย่างนี้นิดนึงเพราะว่าเป็นตัวถังแบบ 2 ประตูนะครับหน้ายาวท้ายสั้นเนาะ โอเคนี่เรามาดูฝากระโปรง พอดีสีตัวถังเนี่ยนะฮะพอลงแสงลงแดดนะผมว่ามันจะออกแนวแบบแดงแดงเลือดหมูนะครับเป็นแดงแบบแดงเข้มๆสีอิฐๆนะครับผมว่ามันก็ดูหรูนะแต่มันอาจจะไม่ได้ออกแนวแบบสปอร์ตจ๋ามากมายนักสปอร์ตจ๋าจริงต้องคันนี้เนี่ย ซึ่งรีวิวไปแล้วนะครับโอเคเรามาดูกันต่อในส่วนของล้อนะครับ M440i คุณจะได้ล้อแบบนี้ อันนี้คือสเปคอาจจะแบบผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะ 100% ขนาดไหนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดตัวเป็นทางการนะครับ ส่วนล้อเนี่ยเป็น gloss black แบบนี้ แล้วด้วยยาง 22540 R19 นะครับ ล้อขนาด 19 นิ้วเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จานเบรกเริ่มเลยนะฮะ ตัวคาลิเปอร์เบรกเป็นสีแดงเขียน M ด้วย นี่แบบนี้สวยๆนะครับ การเก็บงานในโป่งซุ้มล้อตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้าน ข้างในจะเป็นแบบสักหลาดหุ้ม ทั้งหมดเลยไม่มีปล่อยเปลือยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านข้างมี ถัดขึ้นมานะครับ เส้นสายของตัวถัง 4 ประตูเนี่ยก็จะมีเส้นตีออกไปนะครับ แล้วก็โลโก้ M เป็นด้านๆนะครับ ถัดขึ้นมานะฮะ BMW Connected Drive นั่นเองก็จะเป็นพวกระบบเชื่อมต่อตัวรถนะฮะกับผู้ใช้งานผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์นี่ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นแบบเดียวกันกับ M340i เป็นแบบสีออกแนวแบบทองทองด้านๆนิดนึงก็จะดูสปอร์ตเนาะแล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างตรงนี้กรอบเป็นสี gloss black ทั้งหมด ตัวหน้าต่าง gloss black ทั้งหมด มีกล้องมองรอบคัน310องศานะครับด้านล่างตรงนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถทั้งหมดนะครับมือจับเปิดประตูมี Comfort Access นะฮะพกกุญแจที่ตัวนะ กดล็อกปลดล็อกได้ทั้งหมด แล้วก็เวลาลงจากรถเดินออกห่างจากตัวรถรถล็อกเองนะครับรุ่นนี้จะมีตัวหลังคาที่เป็นกระจกซันรูฟมาให้นะฮะและนี่คือด้านข้างตรงของ M440i นี่เป็นไง โคตรเท่เลย คือมันเป็นรถอย่างที่เข้าใจกันดี พอเราบอกว่าเป็นรถ 2 ประตูแล้วเราจะรู้สึกว่ามันสปอร์ตเลยนะครับ shark fin สีเดียวกันกับตัวรถเนาะไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็กระจกด้านหลังเนี่ยมีตัวไล่ฝ้ามานะฮะแล้วก็ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งขวา รุ่นนี้ก็จะมีการตกแต่งนะตัวสปอยเลอร์ที่เป็นแบบสีเดียวกันกับตัวรถติดเข้ามาให้มันดูเต็มมากขึ้นของฝาท้ายตรงนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแบบคาร์บอนแต่อย่างใดแต่ผมมองว่ามันก็ดูเต็มดูแน่นมากขึ้นนะครับโลโก้ xDrive เพราะคันนี้นะฮะขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองเป็นไง รถเก๋งขับเคลื่อน4ล้อ โลโก้ BMCI ใหม่นะครับที่มีตัวกล้องอยู่ด้านหลังตรงนี้ และขอบจะเป็นตัวโครเมียม ส่วนไฟด้านหลังนะครับก็จะเป็น LED light guide แบบนี้ เป็น 3 มิติ ตรงนี้จะเป็นรมดำนะครับไฟถอยหลังนะ LED เต็มระบบเนาะสวยอยู่นะผมว่าเนี่ยคุณดูดิ โคตรสปอร์ตเลยนะครับและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยตระกูล M440i นะครับโลโก้ต้องเป็นแบบด้าน M340i ก็เป็นแบบนี้นะครับบางคนซื้อซีรีส์3ไปแล้วไปแต่ง อันนี้ก็เป็นซีรีส์4ตัวแรงของเขา อาจจะไม่ถึงขั้นแบบ M4 แต่ผมมองว่าก็น้องๆแล้ววะใช่ไหมนะครับในส่วนของ bumper ด้านหลังตรงนี้ ไม่ได้เจาะจริงนะจะเป็นตัว gloss black แล้วก็ดีไซน์เขาเรียกตีโป่งออกมาให้มันดูมีมัดกล้ามดูทะมัดทะแมงมากขึ้นนะและที่ขาดไม่ได้นะครับนอกจากโลโก้ที่มันสีด้านแล้วนะครับด้านล่างถ้าเป็นตระกูลแบบ 40i แบบเนี้ยนะฮะเรื่องปลายท่อจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้เหมือน M340i เนาะตัวนี้จะเป็น gloss black ใหญ่ๆเลยนะครับมี diffuser นะครับปลายท่ออยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมเป็นเหลี่ยมๆกรอบนะกรอบเหลี่ยมแต่จริงๆก็เป็นแบบวงกลมนะครับแล้วก็ออกซ้ายขวานี่สวยสวยสวยเห็นป่ะ น่าเอาไปลองขับนะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสจะเอาไปลองขับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดฝาท้ายได้ไหมเดี๋ยวเราไปเปิดข้างในให้ดูเพราะว่ารถเขาปลดล็อกอยู่ นะครับ โอเค เราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไร เปิดประตูออกมานะครับ กระจกแบบ frameless ก็คือไม่มีขอบตามสไตล์รถสปอร์ตนะครับ แล้วก็แผงประตูตรงเนี้ยนะฮะจะเป็นวัสดุแบบกึ่งนุ่มนะฮะ ชุดเครื่องเสียง Harman and Kardon นะตรงนี้ stitching ออกแนวแบบสีเงินเงิน นะตรงนี้ตัวสลักปลดล็อกประตูนะสีดำเงา นะครับมือจับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ BM นะครับก็เป็นแบบ วัสดุที่มันดูแข็งแรงมากนะฮะและดีไซน์ประมาณนี้เนาะอันนี้ที่ปลดล็อกล็อกรถยนต์ไฟ ambient light มีมานะครับ BM ยุคใหม่ๆเดี๋ยวนี้ผมว่า ambient light เขาก็สวยนะ อาจจะยังสู้ Mercedes-Benz ที่มันแบบ หลากหลายสีไม่ได้ แต่ผมมองว่าเออก็สวยดีดูแมนๆดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดของลำโพงเหมือนกัน นี่ memory ของเบาะ2จุด นะครับ texture ตรงนี้เป็นสีออกแนวแบบ เงินเงินนิดนึงนะครับ เป็นหนังทั้งหมดเนาะ อันนี้ที่เปิดฝาท้ายนะครับที่วางขวดอาจจะแบบ ต้องเอียงนิดนึงเวลาตั้งนะครับ ซึ่งรถประเภทเนี่ยสไตล์เขาดีไซน์ประมาณนี้อยู่แล้ว นะบันไดข้างเขียน M แบบนี้เลยแบบยาวนะครับ แล้วก็นี่ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ มีที่พักเท้ามาให้ แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรง ซึ่งตามเอกลักษณ์ของ BM เวลาคุณเปิด คุณจะต้องดึง 2 ทีซ้อน ตึงๆ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ถัดขึ้นมาช่องแอร์อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ BM คืออาจจะไม่ยังไม่ได้มีพวกลายคาร์บอนอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ผมก็มองว่าเออมันก็ดูสปอร์ตดูบึกบึนดี นี่คือ center ของพวกระบบไฟนะครับ auto เปิดไฟหน้านะ เปิดไฟต่างๆนะ การส่องสว่างไฟตัดหมอก เปิดตรงนี้ทั้งหมด ปิดไฟกดตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เบาะนั่งอันนี้ อาจจะยังไม่ได้เร้าใจมากนะครับ เพราะมันก็เป็นเบาะปกติ ยังไม่ได้มีstep stitching แดงอะไรขนาดนั้น เป็น stitching ปกติแล้วก็เป็นเบาะสีดำแต่ทรงจะ bucket seat นิดนึงนะครับ มีเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มีตัวปรับตัวที่บีบสรีระตัวเรานะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ตระกูล 40i นี่ belt เขาจะมีเป็น tricolor แบบนี้ นะครับส่วนภายในนะครับพวงมาลัยก็เป็น M เนาะ ทีนี้เราไปลองนั่งข้างในให้ดูดีกว่านะ detail ลึกๆนะครับ เดี๋ยวเรารอเปิดตัวอีกทีหนึ่งนะซึ่งผมจะเอามารีวิวอยู่แล้วนะครับ แต่นี่คือเราพามาดูแบบไวๆมา preview ให้ดูก่อนว่า เฮ้ย เป็นยังไงคันจริงนะครับ M440i ผมมองว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจะขายดี เพราะซีรีส์3 M340i เนี่ยก็ขายโคตรดีเลยนะครับ โอเค เข้ามาข้างในก็เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์4นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกึ่งนุ่ม texture ตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบบางคนกลัว บอกเหมือนลายเกล็ดงู นะครับ ช่องแอร์นะครับ มีไฟ ambient เห็นป่ะ ambient เยอะขึ้นนะครับ เกะด้านหน้า soft มีไฟ ข้างในบุอย่างดี นะครับ จอตรงกลางตรงนี้ก็จะมีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น gesture control นะครับ เรื่องของระบบการ touching การอะไรต่างๆนะ ซึ่งจอ BM เนี่ยผมมองว่าเล่นง่าย แล้วมันก็smooth ลื่นไหลในระดับหนึ่งคุณดูนะ เห็นป่ะ เนี่ย คุณดูความลื่นไหลดิ เห็นป่ะ โคตรดีเลยเห็นปะเนี่ย นี่กดให้ดูเลยเราไม่ได้แบบว่ามาอวยกันนะครับ อันไหนลื่นไหลเราก็ต้องบอกเนาะ อย่าง BM ในเรื่องจอเขาเดี๋ยวนี้เขาโดดเด่นใช้ได้เลยเห็นปะคุณดูความลื่นไหล เนี่ย แล้วคุณสามารถสั่งงานเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงหมุนได้มี gesture control นะครับ ช่องแอร์ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแบบเหลี่ยมๆนะฮะ แล้วก็เรื่องของการปรับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะลดแรงลมแอร์เพิ่มแรงลมแอร์นะครับ อันนี้คือตัว Entertainment เพิ่มเสียงลดเสียง นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น touch และนี่คุณดูข้างบนเห็นปะไม่ได้กดนะ สไลด์เอาก็ได้ touch ได้ นะครับมีโหมดมีแบรนด์แล้วก็ตรงเนี้ยวัสดุอาจจะเป็นแบบดูเหมือนเป็นพลาสติกแต่เป็นพลาสติกที่คุณภาพผมว่าใช้ได้นะ ไม่แย่นะครับโหรถ BM นะคุณไว้ใจได้อยู่แล้ว ส่วนตรงนี้เวลาปิดออกมา texture แนวเดียวกันกับแดชบอร์ดนะครับแต่เวลาเปิดขึ้นมาล่ะ มีอะไร มีเป็น wireless charge นะฮะ แล้วก็ USB 1 จุด Type A เนาะ power outlet ที่วางแก้ว 2 จุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ลวดลาย 3 มิติ ผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยจริงๆ แต่ผมมองว่า โอ้ลวดลายเนี่ยมันเหมือนเกล็ดงูเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นหนัง แล้วก็ตัวก้านเกียร์เนี่ยเป็นไฟฟ้าตามสไตล์นะครับ เหยียบเบรก บีบตรงนี้นะเหยียบเบรกบีบนี้กดลงเข้าเกียร์ D นะครับ เข้าเกียร์ P กดตรงก้านตรงนี้นะแล้วก็การใช้งานก็ตามนี้เลย ตามที่เขาโชว์ นะฮะส่วนตรงนี้เป็น Command Center นะครับ ควบคุมจอ นี่ ดูความ smooth ลื่นไหลเห็นปะควบคุมจอ map อะไรต่างๆ กดตรงนี้ทั้งหมดเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้คือปุ่ม Push Start นะครับ อันนี้ Parking Sensor อันนี้ Idling นะอันนี้ตัว Traction แล้วก็ตัวกล้องนะซึ่งด้านล่างก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะ มี Sport Comfort Eco Pro Adaptive Auto Hold Auto Hold นี่ก็คือ Auto Brake Hold ที่เท้าแขนเป็นหนังนะครับ เปิดขึ้นมามีไฟส่องสว่าง แล้วก็มี USB ที่เป็น Type C เนาะ โอเค ด้านบนนะครับ คุณสามารถเปิด หลังคาได้แบบไฟฟ้านะครับ หรือว่าจะเปิดไฟส่องสว่างก็เป็นแบบ dim แบบนี้ เป็นแบบสีแบบ warm light นะ แล้วก็ dim นะครับ มี SOS มาให้นะครับ ที่บังแดดเป็น พลาสติกนะ แต่คุณภาพใช้ได้เนาะ มีที่เก็บการ์ด มีกระจก มีไฟ นะครับ คนขับล่ะ มีกระจก มีไฟเหมือนกัน เนาะ เดี๋ยวผมลองปิดประตูดูหน่อยดิ ในส่วนของชุดมาตรวัดอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ BM ยุคเนี้ยสมัยเนี้ยนะจะเป็นดีไซน์แบบขอบโค้งแบบนี้ขึ้นไปเป็น M440i นะครับตอนนี้เปิดประตูอยู่ ซึ่งถ้าปิดเนี่ยมันก็จะเรียบเนียนแบบนี้ นี่เห็นปะก็จะเป็นรูปรถ ชัดนะ ผมว่าสวยเลยนะครับ อะไรต่างๆ ประมาณนี้ส่วนพวงมาลัยนี่เป็นเอกลักษณ์ BM นะฮะวงเบิ่มเลย คือถ้าเกิดใครเคยขับอยู่จะทราบกันดีว่าพวงมาลัยของ BM เนี่ยวงใหญ่เต็มมือมากมี grip ด้วยและนุ่มนะฮะเป็น multifunction เนาะอันนี้ก็พวกระบบนะฮะตัว ล็อกระยะห่างคันเราจากคันข้างหน้า เพราะคันนี้ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go ล็อกเซตระยะห่างได้มี Speed Limit มีการเซตเพิ่มลดนะฮะ speed ส่วนฝั่งขวาล่ะ กลายเป็น Entertainment ส่วนใหญ่ถ้าเราคุ้นชินกันเนี่ยรถญี่ปุ่นฝั่งนี้ Entertainment ฝั่งนี้พวกระบบช่วยเหลือการขับขี่แต่ BM จะสลับกันนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นเพลงนะฮะบลูทูธ Paddle Shift เนี่ยเริ่มเลยคุณดู Paddle Shift ดู เต็มไม้เต็มมือนะครับ แล้วก็พวงมาลัย M นะโลโก้ BMW ส่วนนี่ก้านตรงนี้เป็นระบบไฟตามแบบฉบับรถยุโรปเนาะส่วนก้านขวาแล้วก็เป็นพวกใบปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งขวา นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองนั่งดูซินี่ก็เป็นรถในฝันของผมเหมือนกันนะ รถในฝันเยอะเหลือเกินนะฮะงานนี้คือ แหมรถแรงๆ ผู้ชายก็ชอบนะ Cokey P ใน BMW M440i โอ้โหเรียกได้ว่า จริงๆเขาก็คือตัวถังที่เป็นแบบซีรีส์4 2 ประตูนั่นแหละ แต่แค่พอเป็น 440i แล้วเครื่องเขาเบนซิน 6 สูบแถวเรียง 387 แรงม้า 500 นิวตันเมตร นะฮะ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย ผมบอกเลยว่า จี๊ดแน่นอนนะคุณดูการนั่งโดยสาร ก็คือรถตัวถัง 2 ประตูนั่นแหละนะฮะ สปอร์ตเร้าใจนะฮะ เครื่องเสียง Harman & Kardon จอก็ชัดเจนดี เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราเอาไปลองขับ POV ให้ชมกันแน่นอนนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูพระเอกหลักกันดีกว่าว่าเครื่องยนต์ของเขาเป็นอย่างไร เพราะว่าคันนี้พระเอกหลักนอกจากช่วงล่างนอกจากการตกแต่งที่อาจจะยังไม่ได้เต็มเท่า M4 แต่เครื่องเนี่ยแรงน้องๆ M4 เลย 387 ม้า 500 นิวตันนะครับไป หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็ที่พาไปชมกันนะครับ เรื่องของขุมพลังเนี่ยเดี๋ยวเราพูดถึงตรงนี้ก่อนเลยละกัน เพราะว่าเมื่อกี้นะฮะกำลังจะเปิดฝากระโปรงแต่ทาง BM นะฮะเขาล็อกรถพอดีนะครับอาจจะเป็นจังหวะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องสเปคภายนอกก็ได้เพราะว่าภายในเมื่อกี้เราพาไปชมกันแล้วนะครับรถยนต์คันนี้นะฮะ BMW M440i xDRIVE Coupe คันนี้นะครับจะมาพร้อมเครื่องเบนซิน 6 สูบขนาด 3.0 ลิตร BMW Twin Power Turbo 387 ม้า แรงบิด 500 นิวตันนะเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Steptronic Sport นะครับ0ถึง100โอเคมาที่ 4.5 วิ แล้วก็ความเร็วสูงสุดล็อกที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยเนาะระบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive M นะพร้อมเฟืองท้าย M Sport นั่นเองนะครับระบบบังคับเลี้ยวแปรผันตามการหมุนของพวงมาลัย Variable Sport Steering นะพร้อมระบบเบรก M Sport Caliper เบรกสีแดง High Gloss นะฮะราคาคาดการเปิดตัวในช่วงไตรมาส 2 ของปีเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ5ล้าน3ถึง5ล้าน5นั่นเองจี๊ดมากจี๊ดมากโคตรสวยเลย แต่ผมว่าถ้าเกิดซื้อไปเนี่ยน่าจะต้องไปเน้นที่เป็นแบบสีสปอร์ตหน่อยหนึ่งสีเนี่ยพอมันออกลงแสงมันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูมีอายุนิดหนึ่งในความคิดเห็นส่วนตัว หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ ถ้าใครอยากมาชมคันจริงนะครับ มากันได้ที่บูธ BMW นะครับภายในงานมอเตอร์โชว์ 2022 ครั้งนี้นะครับ ก็มีนะหลากหลายรุ่นเลย และที่สำคัญคันนี้ผมว่าน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีไม่น้อยเลย ถ้าเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ